สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการพักคุยครับแน่นอนกับทุกวันอาทิตย์นะครับที่ช่วงเวลาประมาณ11โมงก่อนที่จะไปกินอาหารกลางวันเรามาเจอกันนะครับผ่านทางหน้าจอช่อง10 TPTV โทรทัศน์รัฐสภาครับวันนี้อยู่กับผมต้นนรงฤทธิ์คิดเห็นครับอย่าลืมมาดูไลฟ์กันด้วยนะผ่านทางแฟนเพจ a c e b o o k วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาครับแน่นอนเราเจอกันในรายการพักคุยเราก็ต้องพักเรื่องการเมือง เบาหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชมเพราะว่าเราคุยกับคนการเมืองแต่ว่าเราจะได้มารู้ความคิดที่มาที่ไปไลฟ์สไตล์ชีวิตเขานอกจากการทํางานการเมืองแล้วทําอะไรบ้างวันนี้ผมมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหนุ่มไฟแรงเลยแล้วก็เป็นคนที่คิดหลายๆนโยบายขับเคลื่อนทั้งเศรษฐกิจเรื่องของท้องถิน่น คุยกันนะครับกับทางสสชนินรุ่งธนเกียรติหรือว่าพี่หนุ่มครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับขอบคุณครับวันนี้มาคุยกันเนาะพักคุยจากการประชุมส่วนใหญ่เป็นคําถามไฮไลท์เลยนะไม่ประชุมพี่หนุ่มทำอะไรบ้างถ้าไม่ประชุมในสภาก็หลักๆนอกเหนือจากงานสภามันก็จะมีงานพักแต่ว่างานการเมืองที่เราขับเคลื่อนนอกสภาเนาะแต่ถ้านอกเหนือตัวนั้นไปเลยก็พยายามจะให้เวลากับครอบครัวมากที่สุดครับ อาจจะเรียกว่าเขาเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนเนาะแล้วเริ่มมีภรรยามีลูกมีอะไรครับพยายามใช้เวลาที่ไม่ได้ทํางานเนี่ยให้เวลากับลูกให้เวลากับภรรยาหลายคนบอกว่าพอทํางานการเมืองอะ่ะแน่นอนตัวแทนประชาชนเนาะตัวแทนปวงชนโอ้เวลาชีวิตท่านร้อยเปอร์เซนต์ประชาชนเบอร์หนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเวลาชีวิตของเรามันก็จะน้อยลงไปพี่หนุ่มบริหารจัดการเวลาตรงยั่ไงบ้างอะ่ะคือ โดยปกติอะครับหสัปดาห์เนี่ยเราเพยายามอย่างน้อยๆต้องมีสักหนึ่งวันอาจจะเป็นวันเสาร์บ้างหรือวันอาทิตย์บ้างที่เราอยู่กับครอบครัวทั้งวันก็คือวันเนี้ยเป็นไปได้เราจะเทิร์นออฟเรื่องงานอาจจะไม่ได้มีประชุมไม่ได้มีว่าต้องคอยตอบไลายอะไรตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็จะได้มีโอกาสแบบอ่ะพาลูกไปที่นูน่นที่นี่หรือว่าไปกินข้าวไปอะไรด้วยกันบ้างแต่ส่วนวันอื่นๆเนี่ยครับ หลักๆเราก็ต้องต้องสแตนบายสำหรับเรื่องงานหลายๆอย่างเหมือนกันบางทีเราอยู่กันที่บ้านเราอยู่กับลูกอะไรเงี้ยครับบางทีโทรศัพท์เข้าหรือว่ามีไลน์มีอะไรฉุกเฉินเราก็ต้องออกไปเพื่อเพื่อทางานเหมือนกันก็เนี่ยก็พยายามจะจะพยายามเหลือไว้อย่างน้อยๆได้สักอาทิตย์ละวนันนะมันต้องเมนเนจได้นะเพราะว่าชีวิตครอบครัวก็หมายคนเราก็สําคัญนะรเรื่องของตัวแทนประชาชนก็สําคัญเหมือนกันวันวันหนึ่งเนี่ยเอากินพักผ่อนออกกําลังกายดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างถ้าแบ่งสัดส่วนเวลา เป็นเป็นคนเวิร์กหลายบาลานแ,แล้วก็เป็นคนบริหารจัดการค่อนข้างดีแล้วกัน <Wow. S 2> คือผมเชื่อว,ว่าตั้งตั้งแต่เด็กจนถึง <c oughs> โตครับคนคนที่รู้จักกันก็จะรู้ว่าเราใช้เวลาน้อยกว่าในการทําสิ่งที่คนอื่นเขาใช้เวลาเยอะหน่อยดังนั้นน่ย เราอาจจะเป็นคนทํางานเยอะก็จริงนะครับแต่ผมก็สามารถทํางานให้อยู่ในในกรอบเวลาปกติได้อะไม่ได้ว่าต้องมาทําหามลุ่งหามค่มําห,หรือว่าช่วงเย็นช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยเราก็ยังพอมีเวลาไปให้ครอบครัวให้อะไรได้บ้างหรือบางทีเราก็เลือกที่จะตื่นเช้าออกกาลังกายมาอะไรก่อนอบ้างอาจจะต้องบริหารจ,จัดการอย่างนั้นเอาครับแต่ด้วยความที่ เป็นสสปัิลิทด,ด้วยเราไม่ได้มีรูทีนที่มันชัดเจนดังนั้นมันก็ต้องเฟล็กซิบิลในแต่ละสัปดาห์ไปว่าอ่ะ้ยตรงนี้เวลาเหลือ,อไปทำนู้นดีกว่าอันนี้เวลาเหลือะจะอยู่กับที่บ้านหน่อยอะไรเงี้ยครับมันยังพอเมเนจใช่ไหมผมผมขอทริคนิดนึงว่าถ้าเราจะบาลานซ์ชีวิตเนี่ยคนเรา24ชั่วโมงเท่ากันครับแบ่งยังไงครับพี่หนุ่ม ทริคฝากถึงคุณผู้ชมนะเผื่อว่าไหนบอกโอ้ยังจัดก,การชีวิตตัวเองมันมารุมมาตุ้มอยู่เลยตอนนี้เออผมผมไม่เคยแบ่งเป็นเวลาเลยนะ <c oughs> ว่าอะ <usa. S 1> ไรกี่ชั่วโมงอะไรกี่ชั่วโมงแต่ผม,มเป็นคนทำปฏิทินตัวเองละเอียด <c oughs> ก็คือในในโทรศัพท์ผมจะมีแอปคาลเลนดาร์ของผม, <c oughs> มนะครับแล้วผมก็จะใส่ทุกสล็อตของผมว่าแบบอ่ะเก้าโมงทำอันนี้สิบโมงทำอันนี้เที่ยงต้องทำนี้ละบ่ายโมงทำนี้ละแล้วเราก็จะพยายามทุกอ่าก่อนจะวันรุ่งขึ้นอ่ะ กลางคืนนะผมก็จะมานั่งไล่ดูแล้วว่าวันนี้ผมจะต้องเจออะไรบ้างซึ่งเราก็จะทุกครั้งที่เราจะใส่อะไรเข้าไปใหม่เราก็จะคอยดูว่าแบบมันแน่นไปไหมมันมีเวลาเหลือพอจะใส่อะไรบ้างไหมแล้วเวลาส่วนตัวก็ใส่ลงไปในตารางนะครับก็คือรวมทั้งหมดใช่คือคือเราบางคนเขาจะใส่เฉพาะงานในปฏิทินจนสุดท้ายแล้วอะเราใส่ปฏิทินจนเราไม่เหลือเวลาส่วนตัวดังนั้นอะถ้าจะถามเป็นทริคผมว่าผมก็คือใส่เวลาส่วนตัวลงไปในในปฏิทินด้วยว่าอ่ะ ผมอาจจะต้องมีเวลาออกกาลังกายที่ละสองวันอาทิตย์นี้ผมวางไว้วันนี้กับวันนี้อถ้าผมจะมีงานที่จะมาแทนสลอตน,นั้นะผมก็ต้องหาวิธี<ต>ย้ายสลอตน,นี้ต้องโยกให้ได้ไม่ใช่ว่าล้มมันไปเลยอเร,เ,รเราต้องหาวิธีการจัดสรรเวลาตลอดดังนั้นเราผมก็จะมีปฏิทินแยกสีของผมออกกาลัง,งกายเป็นสีหนึง่งครอบครัวเป็นสีหนึง่งงานเป็นสีหนึ่งอะไรอย่างี้ครับงานทั้งเป็นงานพื้นที่ทั้งงานสภาก็คนละสีกันอะไรอย่างี้ ผมจะพยายามจัดทุกอย่างให้มันให้มันอยู่ให้ได้มันว้าวนะสำหรับผมอะะ <All right. S 2> เพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบางอย่างแทรกว่าติดผันกับงานอยู่แล้วมันอาจจะทําให้ไลฟ์สไตล์หรือบางอย่างในชีวิตเราเนี่ยอาจจะต้องถูกพับไปแต่วันที่พี่หนุ่มบอกเมื่อสักครู่น่าสนใจครับคือเราต้องโยกมันแทนไม่ได้หมายความว่าอย่างหนึ่งมาแทนแล้วอย่างหนึ่งจะต้องหายไปอาจจะไม่ค่อยลบทิ้งออแต่ต้องจัดสรรใหม mm hmm. ออ่ต้องเปลี่ยนเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ก็เป็นคนเป็นคนอยู่ในกรอบเวลาคือเวลาจะนัดหรือเวาจะคุยกันนะเราจะถามตลอดว่าใช้เวลาเท่าไหร่อแล้วเราเวลาเราเราจะฟิกเวลาแล้วเราก็จะรู้ว่าวัตถุประสงค์ของการคุยกันรอบนี้หรือมาทํางานอันนี้ประชุมรอบนี้คืออะไรเราก็จะคุยตังแต่ละกว่าอว่าเราจะต้องตอบเรื่องนี้ให้ได้เราต้องแก้เรื่องนี้ได้ภายในระยะเวลาเท่านี้ดังนั้นเราก็จะไม่ใช่เหมือนแบบคุยกันไปจนชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยมันมีไหมที่แบบว่าถ้าถึงเกสนั้นจริงๆแล้วแบบมันต้องไปต่อแล้วเราจะแบบ ก็ต้องคราวต่อไปก็อาจจะต้องคิวใหม่หรือเดี๋ยวขอคิวขอเคลีย์ขอแป๊บหนึ่งขอเคลียร์คิวก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องโทรไปโยกอันนู้นโยกอันนี้เพื่อขยายเวลาเลยอันนี้ดีเพราะอย่างน้อยจะได้เห็นว่าชีวิตเราเนี่ยมันผมใช้ว่าเป๊ะได้ไหมเออเป็นคนเป็นระบบแล้วอ่าเป็นระบบแล้วเป็นระบบวันหนึ่งออกกําลังกายไลฟ์สไตล์เป็นยังไงบ้างฮะเอาเรื่องออกกำลังกายก่อนก่อนไปเรื่องของอาหารการกินต่างๆชอบออกกำลังกายแนวไหนคือผมมีช่วงที่ สมัยเรียนก็คือจะออกกำลังกายตลอดแต่แต่แต่จะเป็นเหมือนเข้าเข้ายิมมากกว่าไม่ได้แบบไปเตะฟุตบอลไม่ได้ไปเล่นกีฬาเป็นก็คือเข้ายิมเลยอาจจะมีเวทเทรนนิ่งคาร์ดิโออะไรอย่างนี้ผสมกันไปราะว่าเราเราจะบริหารเวลาตัวเองได้ดีได้ดีที่สุดเมื่อเราไม่มีแฟกเตอร์คนอื่นดังนั้นเราก็ใช้วิธีว่าออกกำลังกายของเราเองครับพอมาช่วงทำงานก็เริ่มเป็นการออกกำลังกายในบ้านเริ่มมามีคลิป youtube มีเวทเทรนนิ่งมี คาร์ดิโออะไรในบ้านพอมาช่วงแต่งงานเนี่ยหลังจากแต่งงานหลังจากมีลูกอ่ะผมหายจากการออกกําลังกายไปเลยประมาณ3ปีผมพึ่งเนี่ยต้นปีที่ผ่านมาพึ่งกลับมาสร้างรูทีนตัวเองใหม่ว่าไม่ได้ละมันน้ําหนักมันเริ่มเยอะแล้วมันเริ่มพุงออกแล้วเออเอาออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยที่สองครั้งแล้วแล้วก็เริ่มเริ่มวางตารางตัวเองว่าทุกอาทิตย์สองครั้งสองครั้งสองครั้งเลยอย่างเรื่องออกกําลังกายไปแล้วมันต้องคู่กับการกินด้วยไหม เพราะว่ามันมันสำคัญนะเรื่องของสุขภาพการกินส่วนใหญ่ชอบอาหารแนวไหนประเภทไหนัที่เออแต่ผมผมเป็นคนไม่กินจุกจิกไม่กินขนมก็คือกินมื้อสําคัญหลักๆใช่และและมื้อสําคัญผมอ่ะปกติผมเป็นคนไม่กินเช้าผมก็เลยจะเหลือเที่ยงกับเย็นหมายถึงว่ามันสมือแต่เป็นคนติดกาแฟ ดังนั้นทุกเช้าผมจะต้องกินกาแฟกาแฟโอเคนะพี่ใช่และและผมกินอเมริกาโน่ไม่ไม่ใส่น้ำตาลเลยโอเคดังนั้นโนแคลอรี่ดีเลยดีเลยดังนั้นก็คือเช้าผมไม่มีแคลอรี่ผมกินกาแฟอย่างเดียวแล้วก็มากินเที่ยงแล้วก็กินกาแฟตอนบ่ายแล้วก็ไปตอนเย็นดังนั้นก็ค่อนข้างคุมได้ครับถ้าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องไม่ออกกำลังกายผมว่าก็ก็เหมือนเราคุมการกินไปในตัวใช่ใช่ประเภทกินส่วนใหญ่เป็นแบบ แต่ใินกินทุกอย่างทุกอย่างเลยใช่ไหมกินกินได้หมดก็คือยิ่งถ้าอยู่กับเพื่อนก็คือแล้วแต่เลยอ่ะคือใครไปกินอะไรกินได้ไม่ไม่ได้เป็นคนเลือกอาหารแต่อาจจะไม่ใช่คนกินรสจัดอ๋อเป็นคนรสชาติแบบกลางกลางถ้าถ้าเลือกกินเองอ่ะผมกินไม่ปรุงก๋วยเตี๋ยวผมไม่เคยปรุงคือก๋วยเตี๋ยวมาแบบไหนกินแบบนั้นเไม่เหมือนกันผมก็ไม่ปรุงใช่ไหมเพราะบางที บางทีบางร้านเขเค็มมาแล้วบางร้านก็หวานเ่มถึงแม้เค็มก็ทนจินเค็มอย่างนั้นแหละไม่ปรุงต่อไม่รู้สึกว่าและจริงๆมันก็อาจจะดีกับสุขภาพด้วยมั้งไม่ไม่หนักหวานไม่หนักเค็มไม่หนักอะไรเงี้ยเหมือนมันมาหลานกันได้เป็นคนไม่ปรุงเพราะฉะนั้นเมนูทุกเมนูเราก็จะไม่ปรุงการพักผ่อนล่ะเหนื่อยนะเป็นตัวแทนประชาชนในจะชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวนู่นนี่นั่นวันหนึ่งพักผ่อนเยอะไหมหรือว่ายังไงอะเวลาที่มันเป็นเวลาพักผ่อนส่วนตัวจริงๆงของผมคือเวลาดูทีวีก่อนนอน แล้วก็เวลานอนนะเวลานอนจริงๆก็หกถึงเจ็ดชั่วโมงต่อวันนะครับมันก็โอเค,อเคแล้วเที่ยงคืนหกโมงเช้าเที่ยงคืนเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ <นะ S 2> แล้วก็ช่วงเนี่ยสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนอ่ะจะค่อนข้างเป็นเวลาของตัวเองละที่อยากจะดูอยากจะเสพสื่ออะไรที่เราชอบและมันก็คือการพักผ่อนของเราอ่ะคือบางทีการการพักผ่อนของเราคือการดูข่าวนะซึ่งมันมันก็ถามว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า้มันเครียดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่า ก็มันมันเราก็ไม่ได้ไม่ได้เครียดกับมันนะทานสังคมเออเราก็แค่เออดูติดตามข่าวสารอะไรอย่างนั้นนะครับหรืออาจจะดูดูซีรีส์ดูหนังบ้างดูรายการทีวีอะไรเงี้ยครับก็ก็จะมีแบบพวกเน็ตฟลิกดิสนีย์พลัสอะไรของตัวเองอยู่ในอยู่ในทีวีดูก่อนนอนตอนสองตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยโอเคอ่ะอันนี้เราเห็นไลฟ์สไตล์เลยนะครับคุณผู้ชมครับขอย้อนกลับไปเวรียนนิดนึงเริ่มต้นเลยต้องบอกว่านี่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองข้าวตัดถ่าปนะ อะไรทําให้เราไปสนใจสถาปัตย์เสน่ห์มันอยู่ตรงไหนพี่หนุ่มเอาตรงๆจับพัะจับผูช่เขราะาจับพัะจับผูเลยเหรอคือผมผมเป็นคนไม่วางแผนชีวิตตัวเองยาวๆดังนั้นน่ะมันก็คือเราก็เรียนมัธยมครับเราเรียนมัธยมเราเรียนวิทย์คณิตเพราะว่าคะแนนเราถึงอแล้วจังหวะที่เราเรียนวิทย์คณิตเราก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าเราจะเข้ามหาลัยอะไรเป็นคนสนใจเรื่องงานออกแบบเป็นสนสนใจศิลปะตอนมัธยมปลายก็ทําพวกแบบออกแบบ อาสแตนเชีย uh, <ม>ทำอะไรเงี้ยครับ<ม>แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเรียนวิทย์เราเป็นคนมีระบบเรามีโลจิกเราอยากจะทําอะไรที่มันได้ใช้ทั้งฝั่งครีเอทีฟแล้วก็ฝั่งที่ใช้เหตุผล,รลเราก็เลยศึกษาของเราไปเรื่อยๆว่าไป explore ว่ามีออปชันไหนบ้างซึ่งมันก็มาตกล่องปล่องชิ้นเอากับสถาปนิกนี่แหละว่าแบบเอสถาปัตย์ก็ดูน่าจะเหมาะกับ<ม>เรา<ม>โดยที่ ก็ไม่ได้มีออปชันอื่นเพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนมีทางเลือกเดียวที่มันดูดูได้ใช้ทั้งสองศาสตร์เนี้ยคือแก๊มันได้อะตามที่เราแบบมันเป็นตัวเราด้วยเนาะมันมันดูใกล้เคียงกับสิ่งที่เราอยากได้โดยที่เราอาจจะยังไม่ได้คุ้นกับการทำอาชีพนี้นะครับแต่เราแค่รู้สึกว่าเออด้วยด้วยคาแรคเตอร์ของมันน่าจะเหมาะกับเราการเรียนมันน่าจะเราน่าจะทําได้ดีอ่ะเราก็เลยตอนนั้นยังเป็นแอดมิชชั่นนะแอดมิชชั่นเข้าไปแล้วก็ เรียนมาตลอด5ปีครับก็ก็เป็นเรียนเรียนสถาปัตย์แบบไม่ได้ซัฟเฟอร์อ่ะคือเรารู้สึกว่ามันก็ตรงกับจริตเรารมันก็เลยถือว่าเราทําสิ่งนั้นได้ดีผมผมมองว่าสถาปัตย์เป็นงานอาร์ตที่ไม่ได้ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัวเนาะบางทีมันต้องมองหลักวิทยาศาสตร์ด้วยความเหมาะสมออกแบบแอร์เรีย e เป็นยังไงต้องใช้อุปกรณ์ยังไงอะไรเงี้ยเนาะซึ่งถ้ามองสเสน่ห์ของอาชีพสถาปัตย์พี่หนุ่มมองว่ามันคืออะไรผมว่ามันคือการที่ มันเหมือนหยินก็หยางอ<แ>่ะคือคือคนคนบางประเภทก็จะใช้อารมณ์เยอะ<แ>คนบางประเภทก็จะใช้เหตุผลจน<แ>ขาดซึ่งอารมณ์อะไรเงี้ยแต่ศิลปะมันคือตรงกลางที่เราเรายังมีพื้นที่ไว้สําหรับรสนิยมความชอบ<แ>จริตบางอยา่างแ,แต่เราก็มีเหตุผลซัพพอร์ตรองรับสิ่งอื่นๆของมันอะไรเงี<แ>้ยดังนั้นมันก็เหมือนเป็นส่วนผสมที่พอดีแล้วกันครับระหว่างการใช้สมองซีกซ้ายกับซีกขวา<แ>การใช้เหตุผลกับการใช้อารมณ์ ผมเป็นสถาปนิกที่ไม่ทะเลาะกับหมอชินแสนใช่ไหมเพราะว่า,ถ,าถ้าวันที่เราเราเป็นเป็นสถาปนิกที่ใช้อารมณ์มากเกินไปเราก็จะรู้สึกว่าเ้ยเราไม่เห็นด้วยกับอารมณ์ของชินแสท,ท,ที่ไม่มีเหตุผลบางทีเขามาทักนู่นทักนี่เรา <S <S> ใช่ไหมหรือถ้าเราใช้เหตุผลมากเกินไปเราก็จะมีปัญหากับชินแสเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่แม่เซน่ะสิ่งที่เขาพูดไม่ม่เซนเออแต่ผมค่อนข้างคอมโพมิสผมพยายามจะหาเหตุผลให้เขาได้ผมพยายามจะหาที่มาที่ไปแล้วก็เชื่อมโยงมันได้อะไรเย่างี้ครับ ผมนึกคำเดียวคำว่าลงตัวเพราะมันมาบาลานซ์ก็ได้อะอคือมันกลางๆจริงๆอะแล้วมันลงตัวจริงๆค่ะคุณผู้ชม,มได้เอาไปต่อยอดอะไรไหมพอเราเราจบมาก่อนที่จะเข้ามาสู่เส้นทางการเมืองครับจริงๆผมผมก็เปลี่ยนอยู่หลายรอบนะ,ะถ้าถ้าพูดตรงๆก็คือคผมเรียนสถาปัตฯสถาปัตฯผมเรียน5ปีเนาะปีตั้งแต่ปีที่5ยังเรียนไม่จบเนี่ยผมเปิดออฟฟิศสถาปนิกกับเพื่อนแล้วก็ทำงานออฟฟิศสถาปนิกอยู่สปี หลังจากเป็นสถาปนิกอยู่ประมาณสองปีก็ไปต่อโทอสังหาริมทรัพย์เพราะเรารู้สึกว่าเราเราชอบแหละเราชอบงานออกแบบเราชอบสถาปัตย์แหละแต่เราด้วยพื้นฐานเราเราอยากทําธุรกิจยังไม่ได้พูดถึงการเมืองเลยนะตอนนั้นเราอยากทําธุรกิจเราก็เลย้สึกว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกับงานออกแบบเนี่ยเราก็เลยมองถึงอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ได้ไปต่อโทอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ ออกมาทําพวกเนี่ยเฟิร์มใหญ่ๆครับทำปรึกษาทําแสนเฉลี่ยทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะถึงจะได้เข้ามาสู่การเมืองซึ่งมันก็ถามว่าเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาใช้กับงานการเมืองแค่ไหนผมว่ามันเป็นมันเป็นซอฟต์สกิลคือมันมันไม่ใช่ว่าผมเอาการออกแบบมาใช้กับการเมืองแต่คือสถาปัน์สอนให้ผม คิดอย่างเป็นระบบแล้วก็ทําความเข้าใจความต้องการของของลูกค้าหรือของคนอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเวลาเราไปทํางานบ้านออกแบบบ้านให้ใครเนี่ยเฟอร์เซชันที่เจอกันมันคือการคุยว่าเขาอยากได้อะไรความต้องการความต้องการของเขาคืออะไรและเราไม่ได้เอาความต้องการของเรายัดเยียดให้เขาแต่เราอยากเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรแล้วบางทีเขาก็ไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เขาต้องการได้แต่เราก็ต้องสกัดออกมาให้ได้ว่า จริงๆเขาคงอยากได้อย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมแล้วเรามีหน้าที่ทํารูปประธรรมไปเสนอเขาว่าเออถ้าเป็นแบบนี้ให้ช้อยเขาได้เลือกเออจะตอบโจทย์ความต้องการคุณไหมอะไรเงี้ย<อ>รครับซึ่งผมว่าสิ่งเหล่านี้มันตรงจริตกันกับการทํางานการเมืองอของผม,ม,มคือผมค่อนข้างเป็นคนฟังคนเยอะคุยกับคนเยอะแล้วก็ถ้าคนเคยทํางานด้วยกันในกรรมธิการอะไรต่างๆเนี่ย <c oughs> ผมจะไม่ค่อยมีทงแต่ผมจะพยายามฟังว่า เหตุผลมันคืออะไรใครคิดอะไร<อ>ความต้องการของใครคืออะไรคือซาวเสียงให้หมดก่อนใช่แล้วถ้าเจอปัญหาค่อยเสนอช้อยเขาใช่แล้วเราเราก็ลองใช้ประสบการณ์ที่เรามีความคิดสร้างสารรค์ของเราเลยอะไรก็ตามเนี่ยครับพยายามประดิษฐ์ทางออกอบางอย่างว่าแบบเอ้ยถ้าคนนี้ว่าอย่างนี้คนนั้นว่าอย่างนี้ทําแบบนี้ไม่หล่มมันน่าจะตอบโจทย์คนนี้แบบนี้ตอบโจทย์คนนั้นแบบนั้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยมัน,มนผมว่ามันเป็นวิธีคิดแบบสถาปนิกพี่หนุ่มมันยากนะการที่แบบแล้วมันไม่ใช่คนสองคนอ่ะงานการเมืองมันแบบคนแบบทั้งประเทศอ่ะ หรือ<ช>คนที่เขาแบบสนใจเรื่องนี้แล้วเราจะต้องแบบมันไม่รู้กี่เสียงไม่รู้กี่ความเห็นแต,แต่เราจะต้องแต่คุณคุณต้องลองจิงนตนาการเหมือนทำบ้านให้คนหนึ่งอะ่ะพ่อต้องการอย่างหนึ่งแม่อยากได้อย่างหนึ่งลูกอยากได้อย่างนึ้นหนนานานจิตตังมากเลยอ่ะใช่ความเห็นมากเลยอเออบางคนก็ชอบคนละสไตล์กัน<ช>ด้วยซ้าเราเราก็ต้องหาตรงกลางให้ได้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยคุณพอลดของคุณหน่อยได้ไหมคนนี้เขาจะได้รับได้ผมว่ามันยากนะนี่แหละแต่แต่อันนี้มันคือการทํางานในสภาจริงๆคือถ้า พักการเมืองแต่ละพักหรือว่าคนแต่ละคนไปสุดทางของตัวเองโดยที่ไม่ฟังกันและกัน <Yeah. S 2> เราจะไม่สามารถได้ทางออกให้ประเทศ mm hmm. เราก็จะทุกคนก็จะยืนอยู่ที่อีกโก้ของตัวเอง mm hmm. แล้วสุดท้ายมันจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย mm hmm. แต่ถ้าเราแบบเ,เราเข้าใจสิ่งที่คุณว่าแต่คุณลองมองมุมนี้ด้วยสิทั้งนั้นตรงนี้ได้ไหมตรงนั้นยังพอได้แต่ตรงนี้เขาได้ด้วย mm hmm. หรืออะไรเงี้ยครับมันมันก็พอจะไปต่อได้ปกตอิอย่างที่ย้อนไปนิดนึงนะการใช้ชีวิตประจําวันเวลาพักผ่อน ฟังเพลงหรือว่าดูเน็ตฟิกอ่ะแนวไหนประมาณไหนผมเป็นคนดูหนังมก็ดูหนังเยอะแล้วก็หลังๆก็ดูซีรีส์เยอะนะครับเพราะว่าหนังมันสองชั่วโมงซีรีส์มันแค่45นาทีชั่วโมงหนึ่งเป็นคนดูอะไรที่มันหนักๆดาร์กเหรอไม่ทั้งดาร์กด้วยแล้วก็ลึกแบบพวกบทที่ตัวละครพูดเยอะชอบชอบชอบคิดแบบวิเคราะห์ ชอบชอบทาความเข้าใจคนความ oh. ความเข้าใจตัวละคร uh, uh, uh. ดังนั้นผมจะชอบเรื่องที่คนมันพูดเยอะๆเพราะผมอยากฟังว่าเขาพูดเพราะอะไร uh. เขาคิดอะไร uh. เรื่องที่มันมีคอน FLICT กันมีคนที่คิดเห็นแตกต่างกัน uh. อะไรเงี้ยครับและถ้าไปบันเทิงเลยนะผมจะชอบชอบดูเรียลลิตี้โชว์ชอบดูวาไรตี้โชว์ที่เป็นเรียลลิตี้โชว์มันได้เห็นความเป็นคนใช่ไหมใช่แล้วแล้ว,แล,วแล้วมันจะเห็นชั้นเชิงของแต่ละคนว่า <Wow. S 2> คนนี้มีคาแรคเตอร์แบบนี้คนนั้นแบบนี้คนนี้ เสนอความคิดแบบนี้หรือคนนี้วางแผนซ้อนแผนกันแบบนี้อะไรเงี้ยชอบชอบคิดอะไรแบบนั้นพี่หนุ่มถามตรงมีคนเคยชมพี่ไหมว่าพี่เป็นคนลุ่มลึกแล้วก็ละเอียดเนี่ยผมผมนั่งคุยไม่ไม่เคยได้ยินคํานี้แต่แต่ผมนั่งคุยพี่ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่ละเอียดอหะแล้วก็รอบคอบมากเวลาจะแบบดูหรือคิดอะไรอะไรเงี้ยมีมีคนพูดเชิงเชิงชมนะใช้คำว่าผมเป็นคนน่ากลัวทำไมอ่ะเพราะว่าผมผมเก็บรายละเอียดคือบางทีมันอยู่ด้วยกันอ่ะบางที ผมไม่ได้คุยด้วยนะแต่ผมผม,<ด>ผ,มออผมรับทราบว่าใครคิดอะไรอะไรเงี้ยพราะพราะมันเกิดจากการที่เราสังเกตพฤติกรรมเขาสังเกตปฏิกิริยาเขาอะไรเงี้ยแล้วเราจะสามารถพูดแทนเขาได้ว่าแบบผมว่าจริงๆคนเนี้ยเขาหมายถึงอย่างเงี้ย คือเหมือนเหมือนเราไปเจรจาแทนเขากับอีกคนหนึ่งแทนเพราะว่าเราสื่อสารความคิดเขาได้ดีกว่าตัวเขาเองหรืออะไรเงี้ยซึ่งซึ่งอันนั้นอ่ะบางคนเขาก็เลยบอกว่ามันันน่ากลัวแต่จแตงจริงก็ฟีแบบรู้เขารู้เราแหละใช่เนาะอ่ะในไหนมาพักคุยทั้งทีมาจะเรามีซิเกเนเจอร์เนาะอ่าไม่ไม่ตะโกนถามกันก็เป็นซองคาถามอ่ะมาเรามีสาวสวยอ่าคำถามนี้คิดสดๆดใหม่เมื่อสักครู่เลยนะทีมงานมีซองด้วยกันสซองครับพี่หลวงคุณผู้ชมครับ มีซองสีน้ำตาลสีชมพูสีม่วงสีเขียวอะสีซองนี้อ่ะพี่หนุ่มเลือกมาหนึ่งสีเลยครับหยิบมาเลยครับผมผมเป็นคนชอบสีน้ำเงินกับสีน้ำตาลครับอ่ะสีน้ำตาลครับโอเคอ่ะพี่หนุ่มแกะเลยดูสิคำถามว่าไงถามไม่ดีโทษท้องกายนะโทษท้องกายสาวสวยมาส่งซองให้เราเมื่อคืนนี้นะฮะลองดูลองดูครับผมก็ไม่รู้นะคุณชมผมไม่รู้เลยนะว่าทีมงานส่งคำถามอะไรมาให้ คำถามคืออะไรครับพี่หนุ่มคำถามคือถ้าไม่เลือกเล่นการเมืองตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่อ่าครับอ่ให้สะดวกสะดวกอ่าโอเคถ้าไม่เล่นการเมืองตอนนี้ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ครับพี่ถ้าไม่อยู่ในวงการเมืองคืออย่างที่บอกคุณต้นคือผมไม่ได้คิดจะเข้าการเมืองเลยครับดังนั้นถ้าถามว่าทำอะไรอยู่ก็คงทำสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ก็คือทำงานอสังหาเนาะทำทั้งยังทางยังยังทำสถาปนิกแล้วก็ทำอสังหาจริงจริงก็ แทชั่นตัวเองก็ยังอยู่ตรงนั้นแล้วก็ระหว่างที่ทํางานการเมืองเองผมก็ยังทํางานพวกนี้อยู่บ้าง hmm. เช่นบ้านตัวเองผมก็ยังออกแบบ <Okay. S 1> อยู่ทําบ้านของตัวเองเงี้ยครับหรือแม้ว่ามา,มาถึงงานการเมืองแล้วอะเราก็ยังมีความต้องการที่อยากจะกลับไปแก้กฎหมายที่ช่วยเหลือ วิชาชีพ <คน S 1> เหล่านี้ใช่ไหมที่ที่เ,เราเคยเคยใกล้ชิดหรือเราเคยเข้าใจการทํางานของเขาเอ,อ,อยากจะไปดูเรื่องพรบรจัดสรรที่ดินอ,อ,อยากไปดูเรื่องพรบโรงแรมพรบรอาคารชุดหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นกฎหมายที่เราใช้สมัยเราทํางานเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมีปัญหามันมีอุปสรรคอะไรของมันอยู่เ,เรามีคนรอบๆตัวเราเต็มไปหมดเลยที่เขาพร้อมจะให้ข้อมูลแล้วก็มีปัญหากับการบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้เไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออพอเราได้มาอยู่ในสภาเราก็อยากจะผลักดันเรื่องเหล่านี้ แทนคนรอบๆตัวเราที่ที่เขาไม่มีโอกาสได้เข้ามา ừ ừ ừ. ก็ถ้าถามว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เราก็คงทําแบบที่พวกเขาทํากันอยู่ <Okay. S 1> แล้วก็คงซัฟเฟอร์กับปัญหาที่ที่พวกเขาเจอเหมือนที่เราเคยเจออ <ừ ừ. S 1> นะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มแพสชั่นสำหรับสนามการเมืองเคยมองว่าเราจะสักกี่ปีหรือเราจะ,กะเกษียณตัวเองจากสนามนี้แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตอะไรยังไงคือมองอมองอนาคตยังไงบ้างนะพี่พูดตรงๆเลยนะผมหนึ่งคือผมไม่เคยคิดจะเข้าการเมือง uh huh. สองคือผมอะ ไม่ได้มองว่าการเมืองเป็นแค่งานอดิเรกออผมมองการเมืองเป็นอาชีพ huh. และผมก็เคยตั้งคิดกับตัวเองว่าถ้าวันดีคืนดีผมไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วไม่ได้เป็นสสไม่ได้อยู่ในรัฐบาลไม่อยู่อะไรทั้งสิ้นผมจะกลับไปทํางานเอกชนต่อได้ยังไงเพราะว่าเหมือนคือผมไม่ได้มีทุกอย่างตัวเองนะที่อย่างที่ผมบอกผมอยู่ในบริษัทเอกชนเลยที่นั่นหมายความว่าประสบการณ์การทํางานผมจะหายไปตลอดเวลาที่ผมอยู่การเมืองเช่นสมติผมอยู่หนึ่งสมัย4ปีนียผมหายไปแล้วหายไปแล้วผมอายุ30 7-38ตอนนั้นเทียบก,กันกับเด็กจงใหม 27, ่27-28อ่ะผมก็จะกลายเป็นคนแก่ที่ประสบการณ์น้อยกว่าเขาอ่ะถ้าเทียบกับเวเดิมนะ<ช>แบบฟิลเอกชนฟิลอะไรเงี้ยเนาะใช่เพราะว่าเขาเอกชนเขาก็ทํางานต่อเนื่องกับผมกระโดดมาทํางานการเมืองเออดังนั้นถามว่า ผมมองกันมองตัวเองกับว่าจะอยู่การเมืองนานแค่ไหนถ้าเป็นไปได้ผมก็คงอยากอย,กอยู่กับมันไปทั้งชีวิตอ่ะโอเเพราะผมว่าถ้าผมสวิชมาตรงนี้แล้วมันมันคงต้องไปต่อให้ให้ยาวที่สุดครับอ,อยากบอกอะไรไหมกับคนรุ่นใหม่ที่เขาอาจจะบอกสนใจการเมืองอยากจะเข้ามาเหมือนเราบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะจริงๆสนับสนุนครับสนับสนุนมากๆให้คนรุ่นใหม่เข้าสู่การเมืองแล้วก็ผมว่า มุมมองต่องานการเมืองมันเปลี่ยน mm hmm. คือแต่ก่อนเนี่ยคนจะมองการเมืองแบบหนึ่งแหละผมไม่อยากพูดถึงแต่ mm hmm. เดี๋ยวนี้มันเป็นพื้นที่ที่คนอยากเข้ามามากขึ้นเพราะคนเริ่มเห็นความเชื่อมโยงระ <Yeah. S 2> หว่างการทํางานการเมืองกับการแก้ปัญหาจริงๆว่าเวลาเราเข้ามาตรงนี้เราสามารถสร้างดอกซร้างผล mm hmm. สร้างผลตอบแทนอะไรให้สังคมได้บ้าง mm hmm. ซึ่งผมว่าก็คนรุ่นใหม่ก็มีความต้องการแล้วก็อยากเข้ามากันเยอะแล้วก็สนับสนุนอย่างมากนะครับแล mm ้ว hmm. ผมก็รู้สึกว่าก็อยากให้มองการเมืองเป็นอาชีพอ่ะไม่อยากให้มองการเมืองมันเป็นเกมหรือว่าเป็นแค่งานอดิเรกอ่ะคือมันเป็นอาชีพที่ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกันแล้วมันสร้างอะไรให้ประเทศชาติมด้ัเออแล้วมัน,นมัน,ม,นมันสร้างอะไรให้ประเทศ<ช>ได้เยอะจริงๆแล้วก็ต้องการคนคุณภาพจริงๆเหมือนกันใ,<ช>ในการเข้ามาดังนั้นหากหากมันมีคนที่เข้ามาเยอะๆแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีอ่ะมันก็จะช่วยดึงดูดคนเก่งๆคนดีๆเข้ามาในการเมือง เราไม่อยากให้การเมืองมันถูกมองเป็นพื้นที่ที่ที่คนไม่สนใจหรือคนไม่ชอบเหมือนอแต่ก่อนอยากให้มันเป็นพื้นที่ที่แบบคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันคนเก่งๆเขาต้องมาทํางานการเมืองกอันเลยคือหัวกะทิคัดมาแล้วแล้วก็เป็นตัวแทนคือฟังแล้วขนลุกอะ่ะเออจริงๆนะจริงๆนะคุณผู้ชมเอางี้ไหนมาพักคุยทังทีก็เห็นการติดตามนะประชาชนติดตามการทํางานของสสพี่หนุนะ่มเนี่ยชแนล ม,มชีช่องชแนลไหนบ้างช่องทางไหนบ้างเกิดใจไดร็กมาฝากเสียงมาหรือว่าอาจจะตาวุ้ตอนนี้พี่หนุ่มมีนยโยบายนู่นนี่นั่น,นอะไรฝากตรงนี้ได้หนึง่งเชิญฮะพี่หนุม่มฮะครับก็ฝา,ากพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับคนที่ติดตามาผมสสชนินทุ่งธนากีรินะครับบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยชื่อลินชื่อหนุ่มนะครับก เป็นสอสสมัยแรกเนาะผมทํางานรองโฆษกมาสักพักก็จะมีโอกาสได้พูดและได้สื่อสารหลายๆเรื่องแต่งานในส่วนของตัวเองจริงๆในสภาเนี่ยครับก็จะติดตามได้ในช่องทางส่วนตัวปกติผมจะมี Facebook แล้วก็อ็กซหรือว่า t w i t t e r นะครับแล้วก็ IG ส่วนตัวที่ที่สามารถติดตามได้นะครับชนินรุ่งธนเกียรติก็เสิร์ชเข้าไปได้เลยแล้วก็จะมีตัวทิกต o k ที่ทางน้องๆในทีมนะครับเป็นเป็นทีมซัพพอร์ต คอยคอยลงคลิปคอยถ่ายให้อะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยอีกช่องทางหนึ่งดังนั้นก็4ช่องทางครับ Facebook t w i t t e r t i k t o k แล้วก็ IG ก็มีอะไรสามารถเข้าไปดูในตรงนั้นแล้วก็หากจะสื่อสารติดต่อกันก็ DM มาในช่องทางต่างๆได้หมดเลยครับครับทีมทีมที่มานี่อันนี้ชุดเล็กชุดใหญ่ฮะทีมฮะมีเท่านี้แหละครับไม่ไม่มีเล็กไม่มีใหญ่ก็ชุดเนี้ยไปทุกที่นี่คือทั้งทีมแล้วทั้งทีมมีเท่านี้แต่สุดยอดมากนะเห็นเห็นการทำงานและหลังบ้านนะคุณผู้ชมอ่ะตรงนี้นะครับอยากบอกอะไรคุชม สื่อรัฐสภาเพื่อประชาชนนะครับเพราะว่าเราก็ใช้เราจะเห็นพี่หนุ่มมาร่วมรายการให้เกียรติกับเราตลอดคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในการเปลี่ยนมุมคิดในการอื่นๆอะไรเงี้ยติดตามนิดนึงฝากฝากขายของให้กับทางสื่อสภานิดนึงครับพี่หนุ่มครับก็จริงๆก็รู้สึกว่าประทับใจประทับใจการทํางานของของทีวีรัฐสภาแล้วก็สื่อรัฐสภานะครับเพราะว่าเห็นการปรับตัวอยู่ตลอดแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบรายการพยายามจะผลิตรายการใหม่ๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามจะ ให้ความร่วมมือให้มากที่สุดก็คือผมก็คุยกับเพื่อน,อนๆสสหลายๆคนพยายามจะแบบเออเอาตัวเองออกมาพูดคุยในช่องทางเหล่านี้เพราะเราก็รู้สึกว่านอกเหนือจากช่องทางของเราเองอ่ะพื้นที่เหล่านี้เองอ่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่ช่วยนําเสนอการทํางานของสภาของเราออกไปข้างนอกหรือนําเสนอตัวตนของพวกเราออกไปข้างนอกแล้วเราก็คาดหวังว่าหากสังคมหากประชาชนรับรู้รับทราบมากขึ้นว่า้สภา เขาทํารายการหรือว่าสสเหล่านี้เขามีคาแรคเตอร์ยังไงเป็นตัวตนยังไง <c oughs> อะไรเงี้ยมันน่าจะช่วยส่งเสริมให้การเมืองในประเทศไทยของเรามันมันไปอีกขั้นหนึ่งหรือว่าได้รับการยอมรับมากขึ้น <c oughs> ก็ยินดีมากๆครับที่ท,ที่ที่ได้รับเชิญามรายการต่างๆแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่เป็นหนึ่งในกระบอกเสียงในการช่วยสื่อสารการทํางานของพวกเรา <c oughs> ครับโอ <c oughs> วันนี้อบอุ่นนะคุณผู้ชมเราจะเห็นบรรยากาศเห็นาหมาอย่างที่ผมบอกแล้วว่าติดตามพักคุยนอกจาก คาแรคเตอร์ของสสแต่ละคนแต่ละท่านในสภาเราจะได้รู้ว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตหรือว่าความคิดของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับเพราะว่านี่คือตัวแทนของประชาชนวันนี้พักคุยต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากมากนะครับมาบพักคุยแล้วก็มาพูดคุยกันเปิดอีกมุมมองหนึ่งของตัวตนนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะติดตามรายการพักคุยได้นะครับทุกวันอาทิตย์ช่วง11เอดโมงเช้านะผ่านทางหน้าจอช่อง10 t ท t v ีโทรทัศน์รัฐสภาแล้วก็ทางออนไลน์นะครับแฟนเพจ a c e b o o k วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภารวมทั้งย้อนหลังเรามีอีพีต่างๆนะครับสสคนไหนสวคนไหนที่เราไปนั่งทอล์กนั่งคุยกันเหมือนกับพี่หนุ่มแบบนี้เนี่ยก็ติดตามย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง YouTube t p ช h อ n n e l วันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มอีกครั้งนะครับขอบคุณทีมงานพี่หนุ่มด้วยนะขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันเหมือนเดิมวันนี้ผมต้นรงค์ฤทธิ์เห็นทีมงมาทุกคนและพี่หนุ่มลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบ